สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันอังคารที่2กุมภาพันธ์นะครับ2564วันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่าแม่อยากจะพิชิต 1,500 จุดนะแต่ก็ไปไกลได้สูงสุดเพียงแค่ 1,496.46 จุดนะแต่ก็เจอ แรงขายทำกำไรออกมาเรียกว่าวันนี้ต้องบอกว่าหุ้นในกลุ่มของแบงก์ใหญ่นะเรียกว่าถูก กระหน่ำขายนะครับทำให้ราคาหุ้นทั้ง K-Bank SCB นะครับ BBL เนี่ยปรับตัวลดลง นะครับในขณะที่หุ้นตัวใหญ่ๆตัวอื่น sector เรียกว่าหลักๆของแต่ละตัวเนี่ยต้องบอกว่าแต่ละที่นะครับถือว่ามีบทบาททำให้ตลาดโดยรวมเนี่ยสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เรียกว่าบวกกว่า 8 จุดนะเรียกว่างานที่ต้องขอบคุณตัวของ AOT ปูนใหญ่ CPO นะครับตรงจุดนี้เรียกว่าถือเป็น ตัวที่ทำให้ภาพรวมเนี่ยยังสามารถเขียวขึ้นมาได้ถามว่ามีปัจจัยอะไรเป็นปัจจัยหลักทำให้ตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้นไหมนะฮะก็ไม่มีอะไรนะนอกจากเรื่องราวของตลาดหุ้นต่างประเทศก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นรวมถึงดาวโจนส์ล่วงหน้าก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับในส่วนที่ปัจจัยที่ ต้องมานั่งติดตามกันสำหรับในวันพรุ่งนี้ซึ่งจะเป็นวันที่มีการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินนะหรือว่ากนง.นะเรื่องเกี่ยวกับนโยบายอัตราดอกเบี้ยนะครับจะปรับหรือว่าลดหรือว่าจะคงที่นะจะเป็นอย่างไรก็ต้องมานั่งติดตามกันนะซึ่งตอนนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดัชนีอยู่ที่ 1,486.25 จุดนะครับเพิ่มขึ้น 8.20 จุดคิดเป็น 0.55% นะครับมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 76,879.97 ล้านบาทนะครับในขณะที่5หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้นะอันดับ1นะครับปตท.ราคาหุ้นปิดที่38บาท75สตางค์ลดลง50สตางค์คิดเป็น 1.27% มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 4,836.31 ล้านบาทอันดับที่2นะครับ K-Bank วันนี้ราคาหุ้นปิดที่131บาทนะครับลดลง1บาทคิดเป็น 0.76% มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 3,037.98 ล้านบาทอันดับที่3นะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนั่นคือตัวของ AOT นะครับต้องบอกเลยว่าราคาหุ้นปิดที่62บาทเพิ่มขึ้น1บาท25สตางค์คิดเป็น 2.06% มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 2,409.89 ล้านบาทหลักทรัพย์ที่4นะครับที่มีมูลค่าการซื้อขายกันสูงที่สุดปัจจุบันนี้นั่นคือตัวของบ้านปูวันนี้ราคาหุ้นปิดที่10บาท80สตางค์ลดลง50สตางค์คิดเป็น 4.42% มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 1,834.09 ล้านบาทหลักทรัพย์ที่5นะครับที่ซื้อขายกันสูงที่สุดปัจจุบันนี้นั่นคือตัวของพลังงานบริสุทธิ์หรือว่า EA ราคาหุ้นปิดที่64บาท50สตางค์ลดลง75สตางค์คิดเป็น 1.15% มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 155.61 ล้านบาทนะครับนั่นคือ 5 หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้ต้องบอกเลยว่าวันนี้ตัวที่ บทบาทนะเรียกว่าคงไม่ใช่เพียงแค่ตัวใหญ่นั้นที่ได้รับความสนใจในขณะนี้ตัว ไซส์เล็กๆตรงนี้ก็ถูกขุดถูกปัดฝุ่นขึ้นมานะที่เห็นติดอันดับนะต้องบอกเลยว่าอยู่ๆ volume ก็มาในตัวของ B แรนนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท5สตางค์เพิ่มขึ้น7สตางค์คิดเป็น 7.14% เรียกว่าวันนี้ volume มาแบบว่าวันแรกนะพรุ่งนี้ต้องมาต้องดูด้วยว่าวัน พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะแต่ที่แน่เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับ อาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะกูรูประจำรายการกล้วยหอมกับกูรูช่วงแรกนะครับเพื่อจะมาทราบมุมมองว่าว่าทิศทางวันพรุ่งนี้ 1,500 จะแตะจะทะลุจะฝ่าได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายพูดคุยกับอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์สักครู่ครับ
ดีครับท่านบก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับเป็นยังไงสถานการณ์
สถานการณ์ก็ขึ้นตามเมืองนอกครับอาจารย์ไปไกลสูงสุดบ้านเราแค่ 1,496 แหมอีกนิดเดียวก็จะ 1,500 แล้วแต่ก็ ลงมาต่ำกว่า 1,490 จุดอาจารย์มาเนี่ย
เนี่ยฟังท่านบกบอกขึ้นตามเขาเนี่ยยังดีนะอุตส่าห์ตามเขาเนี่ยใช่ไหม
<laughs>
ดีกว่าอินดี้ว่าเขาขึ้นว่าเราลืมว่ามัน อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม พอตอนเขาลงนึกขึ้นมาได้เอ้าลงไง
ครับผม
นะแต่ว่า ก็อย่างเหมือนท่านบกว่าขึ้นก็ขึ้นไปแต่มา พอร่วมก็ดูเหมือนว่าหดตัวลงนะ
เหลือ 76,000
ก็ทำการมาช่วงเช้าเห็นชาวบ้านร้านช่องเขาขึ้นเยอะของเราก็เลยเปิดไปไฮเรื่องของเรื่องเลย
ครับผม
เปิดปุ๊บขึ้นปั๊บโดดกันขึ้นไปเลยใช่ไหมวันนี้ ไปจาก1,490เหมือนมานะแล้วก็
<laughs> ครับผม
1,496ก็ ธรรมดา นักลงทุนมันมีประเภทนักลงทุนข้ามคืนเลยนะ ท่านบกรู้ไหมว่ามีนักลงทุนข้ามคืน
ไม่เขาไม่ค้างคืนเลยอาจารย์นี่ยังไง
มันมีประเภทชั่วคราวค้างคืน
โอ
พวกเล่นสั้น
้
พวกชั่วคราวคือมาเช้าขายสายซื้อสายขายค่ำมันมีอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่า short overnight trading เคยได้ยินไหม
มันเป็นยังไงครับอาจารย์ฮะ
short overnight trading คือซื้อข้ามคืน มันจะมี คือพวกนี้พวกมีกำลังซื้อมีกำลังเอาหุ้น แต่มันจะต่างกับพวกที่ว่า
อืม
day trading day trading คือ มันทุกวันนี้มันT+2ใช่ไหม
อ่าใช่ครับอาจารย์ครับ
ซื้อวันนี้อีก2 วันไปจ่ายตังค์เงี้ย ไม่มีเงินจะเอาหุ้นหรอกซื้อกันไปเยอะๆก็เลยต้องขายกบมอบภายในวันเดียวเนี่ยพวก
<laughs>
day trading
โอ้ครับผม
พวกที่มาคู่กับ day trading คือพวกเขาเรียกว่าเป็น short cover night trading
อ๋อพวกถือข้ามคืนอย่างนี้ป่ะอาจารย์
พวกถือข้ามคืนพวกนี้คือยังไงคือว่าคอยเก็บศพท้ายตลาด
อืม <laughs>
เพราะมันมีสถิติว่า ไอ้พวกแก๊ง4 โมงเย็นที่ชอบมามอบตัวท้ายตลาด พวกนี้ก็คือว่ามาเก็บท้ายตลาด นะ หรือว่าดูทรงไหนตัวไหนดูทรงสวยเก็บท้ายตลาด ส่วนใหญ่พวกนี้คือเป็นพวกมีสายป่าน คือมีสตังค์จ่ายได้อาทิตย์บวก2เนี่ยสมมติซื้อเป็นล้านซื้อเป็น10 ล้านมีจ่าย แต่พวกนี้เขาชอบมาท้ายตลาด แล้วพอช่วงเช้า
อืม
สมจังหวะว่า sentiment ดี sentiment สวยบรรยากาศดีดาวโจนส์วิ่ง NASDAQ เขียวเอเชียลืมรับเนี่ย เป็นต้นว่าอย่างวันนี้ไงเปิดปุ๊บ บวกขึ้นมาเลยนี่15 จุด นะฮะ พวกนี้เอามาขาย
อืม
พวก short cover trading กูเอามาขาย ว่าผมรู้จักว่าพวกบางคนเนี่ยแล้วมันเล่นไปเล่นมามันมีเงินเป็น10 ล้าน100 ล้านเนี่ยคนเล่นกันอย่างเงี้ย
<laughs> เอาแบบง่ายๆนะพูดง่ายๆนะอาจารย์นะ
ผมต้องเรียกมันเรียกเฮียนะ เฮียร่วมเรียกมันเฮียร่วม
อ๋อเฮียร่วม
เพราะอะไรเพราะมันมาเก็บไอ้พวกแก๊ง4 โมงเย็นท้ายตลาด
<laughs> เฮียร่วมเฮียปอเต็กนะ
พวกแก๊งเย็นว่าไปก็ เหมือนแก๊งเด็กแว้นไงแว้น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 ตอนเช้ามาบึ้นบึ้นแว้นใช่ไหม ออกตัวแรงช่วงเช้าบึ้นบึ้นแว้น พอ4 โมงเย็นเก๊ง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  ไง เฮียร่วมก็มาเก็บศพ ตอนเช้ามาใหม่ก็เป็นอย่างเงี้ย
อืม
เฮียร่วมจะมีชีวิตที่ยืนยาวแล้วก็โอกาสชกชนะมากกว่าเสีย
โอ
นะ
้
ในขณะที่ว่าเฮียเดย์เนี่ยคือ ออกตัวไวอ่ะเขาบอกว่าอะไรนะม้ายังหงอ่ะพูดง่าย ม้าลงอย่างอะไรไม่ต้องพูดนะตอนจบ ส่วนใหญ่มีชีวิตในตลาดไม่ค่อยยืนยาว
นึกถึงแบบไปร้านเหล้าเลยเนาะโอ้โหแต่งสวยแต่งหล่อนะอาจารย์เนาะแต่พอ
เออ
ร้านเหล้าเลิกแค่นั้นนะโอ้โห <laughs> กลางปีกเลยนะ
เนี่ยประมาณนี้ เนี่ยผมเล่าให้ฟังคือจริงๆเรื่องพวกนี้มันอยู่ในตลาดมีมานานนะ
<laughs> ครับผม
แต่คนไม่ค่อยพูดถึงกัน เพราะอะไรวะอย่างท่านประกอบถึงเข้ารายการมาก็กราบสวัสดีท่านนักลงทุน ผมก็กราบสวัสดีท่านบก.ท่านนักลงทุนไม่มีใครกราบสวัสดีพวกนี้เลยนี่ ท่านนักเก็งกำไรท่านนักพนันรายวันไม่มี ทั้งที่จริงๆแล้วคนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มใหญ่นะ
อืม
ที่ทำให้ตลาดหมุนเวียนพูดมานี่ก็เหมือน เยาะเย้ยถากถางที่จริงๆก็ไม่ใช่หรอก แต่ที่ผมเล่าให้ฟังคือผมเอาภาพของตลาดมาเล่นไว้แบบทำไมเป็นอย่างนี้ ก็คือเปิดปึ้งมาทำไมมันเปิดแรงว่าบึ้นบึ้นแว่นแว่นก็คือว่าพวก day trade เนี่ยเห็นบรรยากาศเขียวใสใช่ไหม
อืมครับผม
ทีนี้พวก copper knife trading พวกเฮียร่วมก็ได้จังหวะโย
โอ้จัดการซะเอามันกำไรแล้วนะอาจารย์นะแบบโชะเลย
ใช่ แล้วก็เดี๋ยว4 โมงเย็นก็มาเก็บศพกันใหม่อย่างเงี้ยครับ
<laughs>
แล้วผมรู้จักคนพวกนี้จริงๆนะเป็นพวกผมเนี่ย
ดู
บางคนมันเงินไป100
อืม
ล้านไม่น่าเชื่อ มันก็เก็บ หอมรอมริบเก็บทีละ10ทีละหมื่นทีละแสนทีละล้านเก็บมาเก็บไปมีเงินไป100 ล้าน
อืมพูดง่ายอาจารย์นี่ดูสถิติแล้วเนี่ยโอกาสชกชนะสูงใช่ไหมฮะ
โชคชะตาสูงอ่ะเพราะว่า
อืม
มันมาเข้า มันเล่นไวแต่ว่า พวกนี้มันเล่นไวช่วงนี้ว่าเล่นไวมีเงินเอาไงเรื่องของเรื่อง
ครับผม
แรงกดดันมันก็ไม่ได้มากใช่ไหม ส่วนใหญ่ตอนที่มันเก็บ4 โมงเย็นก็ราคามันก็มักจะตกหนักกันใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับอาจารย์
พอตอนเช้ามาบรรยากาศดีอารมณ์ดีขึ้นเป็นส่วนใหญ่เป็นอย่างเงี้ย
อืม
เอาถ้ามันจะลงไปหน่อยนึงมันก็บอกไม่เป็นไรกูติดได้เพราะอะไรมันไม่มีแรง กดดันเรื่องนี้ว่าจะต้องมาทิ้งภายในวันเดียวใช่ไหม
ครับผม
แต่มันก็มีตักจ่ายได้วันสองวันก็ได้ขึ้นมาได้ทุนมันก็ขายเป็นลักษณะเงี้ยแล้วก็เอาเงินมาหมุนใหม่ลักษณะนี้
อืม โอ้ดูเหมือนกับไม่ต้องใช้ความรู้เลยนะอาจารย์เนาะ
ก็จริงๆมัน ความรู้ไม่ได้มีอะไรมากแต่เขาก็ใช้อยู่เขาดู เขาส่วนใหญ่ก็ดูแท่งเทียนดูกงดูกราฟเขาดูอะไรนะ
อืม ครับผม
รู้เรื่อง อันนี้ที่ผมเอามาเล่าให้ท่านประกอบฟังนี่เผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่ชอบเล่นแนวเทรดนะ
<laughs> น่ารองเนาะฟังแล้วแบบเออ <laughs> ไม่ได้ก็เสียเอางี้แล้วกันเนาะ
ผมว่า เล่นกันกิเลสเคขะมันประเภท day trade แมทบึ้นบึ้นก็ยังเล่นกัน
<laughs>
เปลี่ยนมาเป็นเฮียร่วมเฮียปอหน่อยดีไหมใช่ไหม
อืมครับผม
ต่อไปนี้ก็เป็นเฮียร่วมใช่ไหมก็ นี่ก็เป็น แนวทางแต่จริงๆ เทรดเดอร์ที่เทรดลักษณะนี้มีมานานแล้วนะไม่ใช่ว่าไม่มีมีมาตลอดแต่จนศัพท์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร
ครับผม
copper knife trader
อืม
copper knife คือถือข้ามคืน ใช่ไหม ก็คือข้ามมาอีกคืนนึงกับวันรุ่งเช้าก็ขายเป็นลักษณะ
<laughs>
ก็เอาไปเป็นนิทานอุทาหรณ์
ครับผมเอออาจารย์ครับอาจารย์มองวันพรุ่งนี้แนวโน้มเนี่ยเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
นะ ก็ กรอบแกว่งอย่างที่ว่าที่เล่าให้ฟังไปวันก่อนนี่ก็คือว่า มัน ที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันจะมีแนวต้งแนวต้านอะไรอยู่แถว 1,480 นั่นหน่อย พอ ข้ามช็อตตรงนี้มันก็จะขึ้นมาโล่งๆที่เล่าให้ฟังใช่ไหม ว่า
ครับผม
กรอบบนก็จะเป็นแถวประมาณ 1,495 1,500แต่วันนี้ก็ขึ้นมาตามที่ว่านี่เลยนะ
อืม
แล้ว ถ้าพรุ่งนี้เป็นไง พรุ่งนี้ กรอบแกว่งมันก็จะ ยกมาเป็นว่า แนวลงแนวรับมันก็จะขยับมาเป็นแถวประมาณ 1,480 1,485 นะ ในขณะที่ว่า กรอบต้าน วันพรุ่งนี้อยู่แถวประมาณสัก 1,492 1,495 แล้วก็ดูทรงก็คงจะผ่าน แล้วก็ขึ้นไปเล่นเหนือ 1,500 กันอีก
อืมครับผม
ก็กลับทิศทางเล่นเป็นขาขึ้นเป็นรอบใหม่นะฮะ
ครับผมได้ครับอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะต้องบอกเลยว่านักลงทุนคงทราบนะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคในการเล่นนะเรียกว่าก็เกิดขึ้นมานานนั่นแหละนะเรียกว่าณวันนี้ก็ยังคง เหมือนเดิมนะตรงจุดนี้เรียกว่าอาจารย์ก็ให้ทัศนะนะครับตรงจุดนี้รวมถึงแนวรับแนวต้านนะสำหรับตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้กันไปแล้วนะนี่คือช่วงแรกของรายการกล้วยหอมกับกูรูณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะแต่ผมมีของแถมนะครับเรียกว่าวันนี้เองทางด้านของ โบรกเกอร์หรือว่านักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์โกเบกหรือว่า GBS นะครับต้องบอกเลยว่านะเขามีการคัดหุ้นเด่นมาต้องบอกเลยว่า กรองมาอย่างดีเลยถือว่าอยู่ในกระแสนะได้ว่า หุ้นที่จะรับอานิสงส์นะครับจากกัญชงนะว่าเขาบอกเลยว่านำทีมนะโดย DOD นะอิชิตันคาราบาวโอสถสภา เซเป้นะฮะ ทริปเปิลดีนะว่า DDD นะฮะเดียวและก็ RBF นะในขณะที่หุ้นที่ได้ประโยชน์จากโครงการเราชนะนะครับนั่นคือตัวของ TNP KK CPO นะ BJC และ Macro นะครับตรงจุดนี้เนี่ยคือ หุ้นเด่นๆนะที่ทางด้านของโกเบกเขาจัดให้ตรงจุดนี้ด้วยว่าถือเป็นธีมต้องบอกเลยว่าอยู่ในกระแสนะสำหรับ ในการเล่นในการเทรดหุ้นในยุคนี้ณขณะนี้ครับผมนี่คือช่วงแรกของรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับมาสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของโบรกเกอร์นะต้องบอกเลยว่ามีแบงก์กิฟเองนะต้องบอกเลยว่าคัดมา2ตัวนะครับคุณอภิวัฒน์แนะนำในตัวแรกนั่นคือตัวของซิงเกอร์นะครับดูจากรูปแบบของกราฟแล้วต้องบอกเลยว่าโมเมนตัมนะครับแข็งแกร่งนะฮะให้แนวรับที่29 บาท 25 สตางค์แนวรับไปอยู่ที่ 28 บาทสำหรับแนวต้านของซิงเกอร์นะครับอยู่ที่ 31 บาท 50 สตางค์นะครับส่วนแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 32 บาท 75 สตางค์ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นซิงเกอร์ปิดที่ 31 บาทนะครับเพิ่มขึ้น 3 บาท 75 สตางค์คิดเป็น 13.76% ต้องบอกเลยว่าโอ้โหร้อนจริงๆนะครับสำหรับตัวของซิงเกอร์มาสู่ตัวที่2นะครับเทคนิคสุดแซ่บตัวที่2คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ BCG BCPG นะครับหรือว่าบางจาก G นั่นเองต้องบอกเลยว่าหรือว่าลุ้นนะฮะลุ้นเด้งระยะสั้นนะครับให้แนวรับที่15 บาทถ้าเกิดว่าแนวรับไม่สามารถยืนได้แนวรับถัดไปอยู่ที่14บาท70สตางค์แนวต้านนะครับของ BCPG นะครับอยู่ที่15บาท30สตางค์แนวต้านถัดไป15บาท90สตางค์ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นนะครับของบางจาก G นะครับเรียกว่าปิดที่15บาทนะครับลดลง20สตางค์คิดเป็น 1.32% นะครับนี่คือ ช่วงที่2ของรายการเรียกว่าเป็นช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงก์เองเนี่ยเขาจะ คัดมา2ตัวเด็ดๆนะเรียกว่าเป็นเทคนิคแจ่มๆนะเพื่อให้นักลงทุนเนี่ย ไปเล่นกันในวันพรุ่งนี้นะสำหรับเรียกว่าพอเราฟังแล้วนะครับเราก็ต้องไปนั่งศึกษาไปทำการบ้านดูที่เอ๊ะที่คุณอภิวัฒน์เนี่ยเขามองเนี่ยนะครับมองกราฟเนี่ยเหมือนกับที่เราวาดไว้หรือไม่ในจุดนั้นนะครับมาสู่ช่วงที่3ของรายการนะครับนั่นคือช่วงของ ข่าวเด่นบจ.นะครับทางด้านของทีมข่าวของHOONINSIDEมีการคัดมา2ข่าวนะถือว่าอยู่ในกระแสความสนใจนะครับถือว่าเป็นความคืบหน้านะครับของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับเริ่มจาก ข่าวแรกนะครับ BKD นะครับยังคงถือหุ้นธุรกิจน้ำประปาหรือว่าโกซอสนี่ 40% นะครับนางสาวกนกนาถนะรัตนสุวรรณชาตินะครับกรรมการบริษัทบางกอกเดคคอนนะหรือว่า BKD นะเปิดเผยว่านะครับตามที่บริษัทได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงในการซื้อขายหุ้นของบริษัทโกซอนนะกับเซเว่นตี้นะกับบริษัทเซเว่นยูนิตี้แอนด์พาวเวอร์หรือว่า7 Up นั่นเองนะครับเรียกว่าเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมนะ2563 เพื่อมีการขายหุ้น 40% นะครับของ หุ้นที่จำหน่ายได้ทั้งหมดของโกซอนั้นในราคา 550 ล้านบาทนะครับตามเงื่อนไขที่ได้มีการบันทึกข้อตกลงกันไว้โดยกำหนดให้บริษัท Seven Utility and Power ต้องชำระเงินนะครับแล้วก็เข้าทำรายการซื้อขายหุ้นนะครับให้เสร็จสมบูรณ์ภายในวันที่ 31 มกราคมนะ2564 นั้นนะครับขณะนี้ได้มีการครบกำหนดนะครับระยะเวลาตามเงื่อนไขแห่งการบันทึกข้อตกลงการซื้อขายหุ้นโกซอสแล้วนะซึ่งแต่ว่าการดำเนินการทำธุรกรรมดังกล่าวไม่เป็นไปตามระยะเวลานะกับข้อกำหนดตามที่ตกลงกันนะส่งผลทำให้ดีลหรือว่าการซื้อขายหุ้นนะของโกซอสจำกัดนะเรียกว่า สิ้นสุดลงนะถือว่าต้องบอกเลยว่านะเรียกว่า ส่งผลทางด้านของบางกอกเดคคอนเองนะยังคงเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทโกซอสซึ่งเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำประปาในพื้นที่บางส่วนของจังหวัดภูเก็ตนะและจังหวัดพังงานะเรียกว่าทางด้านของบางกอกเดคคอนหรือ BKD ยังคงถือหุ้นโกซอสอยู่ 40% ตามเดิมต่อไปนะครับนี่คือความคืบหน้านะของกิจการของ BKD นะครับมาสู่ข่าว เด่นบจข่าวที่2ครับตัวของ WHA Group นะเผยปีนี้นะครับตั้งเป้า EBITDA Margin นะอยู่ที่กว่า 35% นะนางสาวจรีพรนะจารุกรสกุล ประธานคณะกรรมการบริษัทและประธานเจ้าที่บริหารนะครับกลุ่มบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชนนะครับเปิดเผยว่านะครับว่ามองปี 2564หรือว่าปีนี้นะครับมีโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจนะจะมีแนวโน้มไปในทางทิศทางที่ดีแต่ก็ต้องดำเนินธุรกิจด้วยความรอบคอบนะซึ่งบริษัทก็พร้อมที่จะเสนอโครงการใหม่ๆที่กำลังจะแล้วเสร็จนะเพื่อจะเตรียมรองรับการฟื้นตัวของตลาดในเร็วๆนี้นะซึ่งจะช่วยให้ธุรกิจมีผลประกอบการที่ดีคาดว่ารายได้รวมนะครับและส่วนแบ่งกำไรจากการดำเนินงานปกติของบริษัทจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อยร้อยละ 30นะครับจากปีก่อนนะครับในที่เดียวกันมีการตั้งเป้านะครับรายได้จากการดำเนินงานและอัตรากำไรก่อนดอกเบี้ยภาษีค่าเสื่อมราคาและ ค่าตัดจำหน่ายหรือว่า EBITDA Margin นะครับเรียกว่าแข็งแกร่งนะอยู่ที่กว่าร้อยละ 35 และคาดหวังว่าการเติบโตเนี่ยจะยั่งยืนในอนาคตนะซึ่งนางสาวจุลีพรก็ยังคาดการณ์ว่านะจะมีการใช้งบประมาณในการลงทุนในช่วงปี 64 ถึงปี 68 ด้วยจะใช้เงินเนี่ยนะในการลงทุนเนี่ย 5.6 หมื่นล้านบาทนะโดยตั้งเป้าที่จะรักษาอัตราหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อทุนเนี่ยไม่เกิน 1.5 เท่านะครับทางด้านของนางสาวจุลีพรยังบอกว่านะครับว่าเรายังคงจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจด้วยความแข็งแกร่งนะและความสามารถในการปรับตัวรับกับโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับเรียกว่านี่คือ ทิศทางนะสำหรับของ WHA Group หรือว่า วากรุ๊ปนั่นเองต้องบอกเลยว่านี่คือความคืบหน้าของกิจการ WHA ผมเชื่อว่านักลงทุนคงได้รับทราบนะเดี๋ยวเป็นการอัปเดตนะถึงแผนธุรกิจของ วากรุ๊ปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะส่วนการตัดสินใจในการลงทุนนะทั้งในส่วนของ BKD นะ WHA ก็นะต้องใช้ดูหลายสิ่งหลายๆอย่างรวมถึงเรื่องของผลประกอบการด้วยนะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูฝากชื่นชอบนะครับเรียกว่าก็กดไลค์กดแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ด้วยในจุดนี้นะครับแต่ว่าอยากติดตามข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับหรือว่าก็สามารถกดติดได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม